สวัสดีค่ะ เรามาพบกับการเตรียมสอบโอเน็ตคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ปีการศึกษา 2567 ค่ะ สาระที่ 1 ค่ะ จำนวนและพีชคณิตนะคะ เรื่องพหุนาม นิพจน์ ฟังก์ชันกำลังสอง สมการและอสมการค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อ 14 นะคะ ข้อที่ 14 นะคะ กำหนดให้ k เป็นจำนวนจริงที่มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ถ้า 4x ยกกำลังสองบวก kx บวก 16 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้ แล้ว k มีค่าเท่ากับเท่าใดนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องกำลังสองสมบูรณ์นะคะ คุณครูขออนุญาตทบทวนนิดนึง กำลังสองสมบูรณ์เนี่ยมีด้วยกัน 2 สูตรนะคะ สูตรที่ 1 a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับนะคะ a ยกกำลังสองบวก 2ab บวก b ยกกำลังสองนะคะ สูตรที่ 2 a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบ 2ab บวก b ยกกำลังสองนะคะ มีด้วยกัน 2 สูตรก็คือกำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นบวกกับกำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นลบนะคะ แต่จากโจทย์ของเราเนี่ยเขากำหนดมาว่า k เป็นจำนวนจริงที่มากกว่าหรือเท่ากับ 0 แสดงว่าต้องเป็นกำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นบวกค่ะเรามาแสดงวิธีคิดกันนะว่าเราจะหาค่า k ยังไงนะคะ วิธีทำนะคะ 4x ยกกำลังสองบวก kx บวก 16 นะคะ เรามาพิจารณานะคะ เรามาพิจารณาก้อนที่ 1 ก้อนแรกกันก่อนเลยนะคะ 4x ยกกำลังสองนะคะ เราจะเขียนให้อยู่ในรูป a ยกกำลังสองก็คือจะได้เป็นนะคะ 2x คูณ 2x นะคะ ก็คือ 2x ทั้งหมดยกกำลังสอง แสดงว่า a เท่ากับ 2x นะคะ เราได้ a มาแล้ว หลังจากเราได้ a แล้วนะคะ เราก็จะมาหา b กัน b เราไปดูที่พจน์สุดท้ายเลยนะคะ 16 นะคะ อะไรคูณกันได้ 16 4 คูณ 4 แสดงว่า 4 ยกกำลัง 2 b เท่ากับ 4 นะคะ เมื่อเรารู้ a แล้วรู้ b แล้ว และรู้ด้วยว่าเป็นกำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นบวกนะคะ เราก็แทนค่าลงไป a บวก b ยกกำลังสองนะคะ เท่ากับ 2x บวก4นะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ นะคะ 2x ทั้งหมดยกกำลังสองบวก 2 หน้าก็คือตัวหน้าคือ a ใช่ไหมคะ 2x นะคะ คูณ b คือ 4 บวก 4 ยกกำลังสอง นะคะ ก็จะได้เป็น 4x ยกกำลังสอง บวก 16x บวก 16 นะคะ ตอนนี้เราได้อะไรมาแล้วคะ พจน์กลางนะคะ เราได้พจน์กลางมาแล้ว พจน์กลางก็คือ 16x นะคะ ดังนั้นเราจึงได้ว่า k นะคะ คือ 16 ค่ะ เราก็ตอบเลย ดังนั้นนะคะ k เท่ากับ 16 นะคะ เราก็ตอบข้อที่ 3 ค่ะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับข้อที่ 14 ตอบข้อ 3 ค่ะ มาต่อกันที่ข้อ 15 ค่ะ กำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนจริง x บวก a ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ x ลบ b คูณ x บวก b เท่ากับเท่าใดนะคะ เป็นข้อสอบปี 2563 ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราพิจารณาโจทย์ก่อนนะคะ x บวก a ทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ เราแอบโน้ตไว้ก่อนนะคะ ว่าอันนี้คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์ ต่อไปค่ะ เรามาพิจารณา x ลบ b คูณกับ x บวก b นี่ก็คือสูตรผลต่างกำลังสอง ผลต่างกำลังสองนะคะ มีสูตรว่า a ยกกำลังสองลบ b ยกกำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b นะคะ อันนี้เป็นสูตรนะคะ เราไปแสดงวิธีคิดกันค่ะ วิธี ทำ นะคะ x บวก a ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก x ลบ b คูณ x บวก b เท่ากับ x บวก a ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ บวก x กำลังสองลบ b กำลังสองค่ะ ไปต่อนะคะ ต่อมานะคะเราจะนะคะ เปลี่ยนรูปอันนี้ให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะคะ จะได้เป็น x กำลังสองบวก 2 xa บวก a ยกกำลังสอง บวกกับ x ยกกำลังสองลบ b ยกกำลังสองค่ะ ทีนี้เราจะเอานะคะ ตัวแปรที่เหมือนกันนะคะ ที่เหมือนกันเอามาอยู่รวมกันค่ะ x กำลังสองบวก x กำลังสองนะคะ จะได้เท่ากับ 2x กำลังสองค่ะ 2x กำลังสองบวก 2xa บวก a ยกกำลังสองลบ b ยกกำลังสองนะคะ ตรงกับข้อไหนคะ ตรงกับข้อ 3 ค่ะ เราก็จะตอบ ข้อที่ 3 ค่ะ